สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
สวัสดีค่ะต่ายช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูนมสดกันค่ะ เป็นเมนูอัญชันนมสดนะคะ ทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบปั่น เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีดอกอัญชันแห้ง มีนมสด มีนมข้นหวาน แล้วก็มีนมข้นจืดค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีแค่นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมในส่วนของอัญชันกันก่อนนะคะ เราจะใช้ดอกอัญชันแห้งนะคะ แช่ในน้ำร้อนค่ะ ปริมาณที่ใช้ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราเตรียมไว้สำหรับ 2 เมนูด้วยกันนะคะ เราก็จะกดดอกอัญชันให้จมน้ำเพื่อให้เขาอมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะแช่เขาทิ้งไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูเย็นกันก่อนเลยนะคะ เราจะใช้นมสดอยู่ที่ 100 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ 40 ml ค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ 40 ml ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะทำอัญชันนมสดในแบบทูโทนกันนะคะ พอเราได้ในส่วนของนมสดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามานำดอกอัญชันที่เราแช่ไว้ออกกันค่ะ ปริมาณที่ใช้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้สีของน้ำอัญชันที่ค่อนข้างเข้มค่ะ ความเข้มความอ่อนของสีน้ำอัญชันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของดอกอัญชันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ เราจะเทในส่วนของนมสดลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำอัญชันที่เราแช่นะคะ ปริมาณ 40 ml มาเทด้านบนค่ะ เราก็จะได้เป็นอัญชันนมสดเย็นนะคะ ในแบบทูโทนค่ะ หรือว่าถ้าเราจะผสมไปเลยก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นน้ำสีฟ้าสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูอัญชันนมสดปั่นกันค่ะ เราจะใช้นมสดอยู่ที่ 50 ml นะคะ ตามด้วยนมข้นจืด 30 ml ค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ 60 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ 20 ml ค่ะ แล้วก็อัญชันนะคะ 50 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่โถปั่นกันค่ะ ตามด้วยน้ำแข็ง 1 แก้วนะคะ กับอีกนิดหน่อยค่ะ พอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ ก่อนที่เราจะเทน้ำปั่นนะคะ เราก็จะเทน้ำอัญชันลงไปก่อนนะคะ ช่วยเพิ่มสีสันให้เขามีความเข้มมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อัญชันนมสดปั่นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ สีฟ้าสวยน่ากินมากๆค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนมสดอัญชันนะคะ ทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบปั่นนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบทานนมสดพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ